สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทัวร์ชมฐานในภาค Hamlet กันนะครับ ก็ world นี้ผมเล่นเป็นตัวละคร ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด แล้วก็เล่นมาได้ประมาณ สามร้อย วันแล้วครับ ก็ไม่ต้องรอช้าไปกันเลยนกอ้วน โซนแรกเป็นโซนตะบองเพชรยักษ์นะครับ เอาไว้จัดการกับค้างคาว แต่ผมยังไม่ได้ใส่ สอง จุดตรงนี้ เพราะว่าตอนไปปากปล่องภูเขาไฟผมเก็บมาไม่ครบครับ แล้วก็พื้นผมก็จะเอาเป็นพื้นปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เพราะว่าต้นตะบองเพชรน่ะจะปลูกได้เฉพาะพื้นปากปล่องภูเขาไฟ แล้วก็พื้นแมกมาครับ แล้วก็ผมก็ประดับรอบๆด้วยพวกไม้ประดับเนี่ยครับ ก็ผมก็จะรอไอ้ตรงนี้มันขึ้นเต็ม ไม่ต้องตัด เพราะมันสวยดีนะฮะ โซนต่อไปก็จะเหมือนเป็นฐานหลักครับ โซนนี้ก็จะมีเหมือนเป็นพวกที่คราฟของ ความจริงตรงนี้มีที่ชุบแต่ผมตายรอบหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำใหม่ครับ แล้วก็มีอีกาเลี้ยงไว้ ไว้ฟาร์มไข่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟเพชรครับ ตรงนี้ก็จะเป็น smelter เอาไว้ฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไร อัลลอยครับ ถ้าคุณเอา iron ore มาใส่ตรงเนี้ย ก็จะได้อัลลอยออกมา ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นครัวหลักนะครับ ก็จะมีตู้หลายตู้มาก นี่ตู้แรก ตู้สอง เก็บของเยอะเหมือนกันครับ ก็ใช้สี่ตู้ แต่ตู้นี้ยังไม่ได้ใส่อะไร ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ Flying Pig Arcane Shop เป็นร้านเวทมนต์ครับ ก็ผมสร้างไว้สี่ร้าน เผื่อว่าเข้าร้านหนึ่งเราไม่ได้ของที่ต้องการก็จะเข้าอีกสี่ร้าน ส่วนร้านนี้เป็นร้านที่สำคัญของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ครับ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่ขายเกียร์ได้นั่นเอง ถ้าร้านไหนมีเกียร์ผมก็จะมาซื้อ นี่ครับ ถ้ามีเกียร์ผมก็จะซื้อ ใช้เงินที่ใส่ในโรบินซื้อเอาครับ โอเค ร้านนี้ก็เสร็จละ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มกิ่งไม้ครับ รู้สึกว่าจะมี หกสิบสี่ ต้นนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมี barrel clock เอาไว้เก็บพวกกิ่งไม้เงี้ยครับ ฝั่งนี้ก็เก็บพวกหญ้าครับ ประมาณ หกสิบสี่ ตรงนี้เป็น drying rack ไว้ตากเนื้อครับ ก็พื้นที่น่าจะประมาณขนาด ห้าคูณห้า ส่วน drying rack ก็จะมี สิบหก สิบหก อัน เอาไว้ตากเนื้อครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์มเบอร์รี่ครับ รู้สึกจะมี สามสิบ ต้นนะ สามสิบสอง ต้น เอาไว้เก็บเบอร์รี่ได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มครับ เป็นขนาด เออ มี ยี่สิบเอ็ด แปลง ก็เอาไว้ปลูกพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยครับ ก็ผมก็ใส่สายล่อฟ้าแต่ละที่ไว้ด้วย ตรงนี้เป็น My City Hall ครับ ก็จะสร้างได้หลังจากคุณพิชิตกับราชินีหมูไปแล้ว ด้านในก็จะเป็นเหมือนห้องของเราอะครับ แต่ก็ไม่ดีเท่าบ้านหรอก อันนี้ไว้เก็บภาษีจากพวกหมู ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปโลกอื่นครับ ถ้าเป็น Skyward ก็จะไปได้สองที่ ถ้าเป็น Seaward ก็จะไปที่ Tropical Paradise ก็คือภาคใน Shipwreck นั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็เป็นบ้านหลักครับ เดี๋ยวค่อยมาดูบ้านหลักอีกทีเนาะ ส่วนตรงนี้ผมยังว่าง ไม่ได้ใส่อะไรไว้ครับ ก็ผมกะจะว่างไว้งี้ก่อน ยังไม่คิดจะทำอะไร ตรงนี้เป็นโซนผึ้งครับ ตอนแรกผมจะใส่พื้นเป็นพื้นพวกพื้นหญ้าอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าพื้นหญ้าใน Hamlet มันไม่สวย ผมกะจะมาเปลี่ยนทีหลังครับ เปลี่ยนพวกหินภูเขาไฟพวกเนี้ยออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น clock barrel ไว้ใส่ของครับ ใส่พวกเม็ดกาแฟหรือขี้เถ้าอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มกาแฟครับ ก็น่าจะมี แปดสิบเก้าสิบ ต้นเนี่ยแหละ จำไม่ได้ ก็ผมไปขุดมาทุกต้นจากปากปล่องภูเขาไฟแล้วก็มาปลูกที่นี่ครับ แต่ว่าถ้าปลูกที่นี่ก็มีข้อเสียอยู่ว่าการใส่ขี้เถ้าหนึ่งอันจะได้เม็ดกาแฟแค่อันเดียวครับ ตรงนี้ก็เป็นฮอหลักของหมูครับ เราไม่สามารถทุบได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่สามารถทุบได้ ตรงนี้เป็นธนาคาร ผมก็ปล้นอยู่บ่อยมาก ก็ได้ของในโรบินเนี่ยนะครับ สามสิบ ครั้ง ก็การปล้นก็จะทำให้เราได้ loot stash ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าแคมปัสมันจะ spawn โอเค ตรงนี้เป็นโซนขายพวกอาวุธเครื่องมือครับ ก็ไม่มีอะไรมากโซนนี้ ตรงนี้เป็นร้านขายหมวกครับ ร้านขายหมวกนี่ผมเข้าบ่อย สิ่งที่ผมจะซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นม็อกเกิลกับ Pith Hat ครับ เพราะว่ามัน craft ค่อนข้างยาก เนี่ยครับ ก็จะมีม็อกเกิลกับ Pith Hat ขาย แล้วก็ทอมโอเราสามารถซื้อได้จากที่นี่เลยนะครับ ไม่ต้องไปภาค เอ่อ Land of Giant ไปฆ่าแม็กตัสก็ได้ ซื้อจากที่นี่ ห้าสิบ เหรียญเอาครับ โอเค ร้านต่อไปก็คือ ร้านขายอาหารนั่นเอง ส่วนใหญ่อาหารผมก็จะเหลืออยู่แล้วครับ ผมก็สร้าง สร้างมาไว้เผื่อตอนไม่มีกินนะครับ ก็อาหารก็ไม่ได้แพงมาก ถ้าเกิดคุณรู้วิธีปล้นธนาคารนะนะ <laughs> ตรงนี้เป็นร้านสปาเอาไว้ฮิลของครับ ไม่มีอะไรเลย เอาไว้แบบของฮิล ฮิลเราเงี้ย ถ้าเราเลือดหมด แต่เล่น ดับเบิลยู เอ็กซ์ มันง่ายอยู่ละ เลือดเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผักครับ ร้านขายผัก เอ้ยพี่หมู จะมาจ้องหน้าทำไมเนี่ย ก็จะมีผักให้เลือกหลายชนิดเลย แล้วก็ซื้อน้ำแข็งได้ไม่จำกัดด้วยครับ ก็ถ้าซื้อแล้วเขาก็จะเอามาเติมให้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายดอกไม้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นร้านนี้ขายเมล็ดพืชนะครับ ไม่ใช่ดอกไม้ <laughs> เป็นเมล็ดพืชไว้ปลูกในฟาร์มอะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ก็ใครอยากได้ เมล็ด เอ่อ แก้วมังกรก็มาซื้อที่นี่ได้ครับ ส่วนโซนนี้เป็น Thunderbird ครับ ผมก็สร้าง Telelocator Staff ไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ teleport มันมาทีละตัว ก็เอาไว้ชาร์จไฟ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ตอนที่ Overload หมดก็มาให้ พวกนกแดงพวกนี้ชาร์จได้ ใช่ไหมโรบิน โอเคครับ ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้ว โซนผึ้งก็อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันดีกว่าครับทุกคน ในบ้านผมตกแต่งอะไรยังไงบ้าง แต่ผมก็ไม่ค่อยให้อยากดูเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไปดูกันเลย ก็โซนแรกก็เป็นโซนหน้าบ้านครับ บ้านผมมีห้าห้องนะครับ โซนนี้เป็นห้องแรก ก็จะวางของเรี่ยราดหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้เก็บเลยครับ ก็ของด้านในก็มีให้เก็บแหละ แต่ไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่ครับ มัน ปล่อยอย่างนี้น่าจะหยิบสะดวกกว่า โซนนี้ก็เป็นโซนด้านในต่อมาครับ ก็จะมีทั้งทองที่เอามาจากภาค Reign of Giants ครับ มีตูดหมูที่ได้ค่าจากการจากการฆ่าค้างคาว Living Rock นี้รู้สึกจะซื้อมานะครับ หรือไม่ก็ไปไปให้ Badger ไอ spawn ใน Reign of Giants แล้วก็ฟาร์ม Living Rock จาก Badger ก็ได้ เพราะว่า Badger ค่าทีกา หินนี้ฟาร์มจาก บอส Iron Hunk ครับ ก็จะได้หินเยอะหน่อย ได้เยอะมากๆเลยแหละ เออ charcoal ฟาร์มจาก campus เนาะ Niter ฟาร์มจากธนาคารได้ ครับ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรของทั่วไป เออก็หาได้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไปตัด ขยันตัดพวก เอ่อ ไม้ประดับในเมืองอะครับ ก็จะได้อันนี้มา ไว้สร้างอันใหม่ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ฟาร์มพวก ฟาร์มตัวนั้นได้ Iron Hunk ตรงนี้ก็ไม้ครับ ไม้ก็ตัดเอาก็ได้ bone shard นี้ฟาร์มมาจากภูกาลิสนะครับ ใครสงสัยว่าทำไมมีเยอะมาก ฟาร์มภูกาลิสจะได้ bone shard เยอะมากครับ ในแมฟูเอลก็ฟาร์มได้ปกติถ้าเกิดค่าสติเราต่ำ โอเค อ่ะ ก็มีของพวกมาจาก rune นะครับ ก็มีโทเลไซขับอะไรพวกนี้ แต่ความจริงไอของพวกนี้ครับ ผมหาได้ในภาค Hamlet นะ ก็ไม่ได้หาในภาคอื่นหรอก ก็ไปถ้าสำรวจ rune ก็มีโอกาสเจอครับ นี่ก็มี Purple Gem อยู่ ต่อไปห้องต่อไปครับ ตรงนี้เป็น halberd ที่ผมได้จากการฆ่าพวกหมู ซึ่งมัน stack เยอะมากเป็นร้อยเป็นพันอันเลยครับ ผมก็ไม่อยากไปยุ่งแล้วตรงนั้น <laughs> มันใส่ตู้แล้วเต็ม ตรงนี้เป็น cactus spike ครับ เป็นหนามจากแคคตัส ก็เอามาจาก ต้นตะบองเพชรยักษ์นั่นแหละ ถ้ามันหดมันก็จะได้เข็มมาอันหนึ่ง ตู้นี้ก็ไม่มีอะไรละ มี machete ครับ ตรงนี้เป็น torch หมดเลยได้จากหมูนะครับ ตรงนี้เป็น stocking stick เผื่ออันนี้ผมหมด แต่ความจริงก็เย็บได้นะ เย็บได้ก็คืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เป็น hammer ฟาร์มมาจากพวก หมูก่อสร้างนะครับ เออ ไอ ไอ ลืมให้ดูอันนี้ครับ อันนี้เป็น Living Artifact เป็นเหมือนอุปกรณ์หุ่นยนต์นะครับ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นอมตะ แล้วก็มีพลังวิเศษ นั่นแหละ <laughs> ตรงนี้เป็นฮิล โซนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เอ็มแมงมุม เจมแดง อันนี้เป็น Pogalis School ผมยังไม่ได้ไปทำ Pogalis Wand สักอันเลย ซึ่งอนาคตผมก็อาจจะทำมาใช้เล่นนะครับ ใช้เล่น แต่ก็ตอนนี้ก็ สามร้อย วันละ ไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่ละครับ ตรงนี้ก็เป็น turf นะครับ ก็ turf ในเมือง ผมก็รื้อในเมืองก็เอามาเก็บในนี้แหละ นี่ก็เป็น turf Rainforest turf อันนี้เอามาจากภาค Reign of Giant ครับ ก็ไป Reign of Giant ผมเคลียร์ rune สาม rune แล้ว ก็ขุดพวก turf พวกนี้มาด้วยครับ เผื่อได้ประดับ โอเค ห้องสุดท้ายแล้วครับ ห้องสุดท้ายก็มีเขี้ยวหมาป่า เหล็กในผึ้ง โอโกทอน อันนี้ quill ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ quill ผมใช้ครั้งเดียวเอง ตอนต้นเกมแค่นั้นแหละ ตรงนี้เป็นสร้อยเหลืองครับ ผมได้มาสองอัน อันนี้ได้จาก rune ใน Hamlet อันหนึ่ง แล้วก็ไป craft ใน Pseudo Science Station อันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสร้อยเขียวเอาไว้ลดค่าใช้จ่ายในการสร้าง อันนี้เอาไว้เก็บของถ้าขี้เกียจเก็บนะครับ แต่ของพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เนี่ย เพราะว่าเราก็ใช้ของสามัญอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้สู้บอสโหดๆนะ แต่บอสโหดๆใน สาม ดี แอล ซี นี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับในบ้าน เหลือโซนสุดท้ายแล้วครับ มันอยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้โซนสุดท้ายนะครับ เป็นโซนไว้ฟาร์ม Nettle ครับ ก็ Nettle อ่ะ การที่จะฟาร์มได้เราก็ต้องให้ฝนตกแล้วก็ค่าความชื้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ Nettle ถึงจะโตนะครับ ก็อันนี้ Nettle จะไม่โตถ้าเกิดเราไม่ปลูกใน Jungle Forest ครับ ก็มันต้องปลูกใกล้กับน้ำด้วยครับ ซึ่ง map ของผมก็ตรงนี้ใกล้สุดแล้วครับ โซนนู้นมันไกลไปหน่อย ผมก็เลยปลูก Nettle ตรงนี้ครับ แล้วก็เคลียร์โซนนี้ออก ก็ base tour ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ อ๋อ ทำไม Nettle ตรงนี้ไม่โตใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น grid ของมันนะครับ ก็ถ้าทุกคนเอา peat fog มาขุดดูก็จะเห็นว่ามันมี grid ของมันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่โตเพราะว่าเราต้องทำ Dense Turf มาวางครับ คนรู้ไหมครับว่า Dense Turf มันขุดจากตรงนี้ไม่ได้ เราต้อง craft จากตรงนี้นะครับ มันต้องใช้ Bumble Bulb ในการ craft ซึ่งมันค่อนข้างหายากเลย มันหาได้ฤดู Rush เท่านั้น ผมก็เลยคิดว่า <laughs> ทำสักเก้าอันก็พอแล้วเนาะ แล้วก็มาฟาร์มบ่อยๆเอา ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะแห้งไปละ เหลือตรงนี้อีกแปดอันครับ ก่อนในป่าผมก็ขุดมาหมดแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนี้เป็น เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นฐานเก่านะครับ ก็ในวันแรกๆเราก็ตั้งฐานในป่า เพราะว่าในเมืองมันมีหมูเยอะครับ ก็ทำอะไรในเมืองไม่ได้ พอวันหลังเราก็รื้อโซนในเมืองแล้วก็สร้างเป็นฐานตัวเองเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่า base tour ใน Hamlet ผมก็ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ ก็นอกจากตรงโซนเมืองผมขุดขุดหมดเลย แล้วก็ปูด้วยพื้นนะครับ กะว่าจะทำในอนาคตกะว่าจะทำโซนนี้ให้มันสวยขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ทำครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ฟาร์มเนาะ ด้านในก็รีวิวหมดแล้วครับ โอเคครับทุกคนผมก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ลาก่อย